สบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ป้าลุงทุกท่านเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับป้าจ่อยอีกแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาในมื้อนี้ลูกสาวป้าจ่อยก็ครบ 3 เดือนเต็มแล้ว 3 เดือนแล้ว เย้ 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 บ่ลูก ทุจ้าเลย ทุจ้าเลย 3 เดือนนะเด้ ทุจ้า เย้ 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 3 เดือนแล้ว ลูกสาวแม่ใหญ่แล้ว <laughs> 3 เดือนเต็มแล้ว บ่มีปิดมีปายแล้ว 3 เดือนเต็มเต็ม บ่ลูก บ่ บ่ลูก เบิ่ง อีหล่าได้ 3 เดือนแล้วบ่ลูก หึ หึ เฮ้ย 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 ยาย ยาย ลูกสาวแม่ครบ 3 เดือนแล้ว เย้ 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 อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย ใช่เหรอ ตุ้ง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  ฮะ ฮะ เอ้ย อาบน้ำแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นนอนเนาะ เพิ่นนอนไปหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย ครึ่งชั่วโมง ตื่นนอนมาแล้วกะง่วง กินนม ง่วง นอน ตื่นหากะตื่น อาบน้ำแล้ว ใจจะพักหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะ เบิ่ง เบิ่ง ยับ ยับอีกลูก ยับอีกลูก เจ็บอะ ตุบตุบแท้ อิงฟ้าเอ้ย จะได้ 3 เดือนแล้วลูกเจ้าฮะ ใช่ เด็กน้อย 3 เดือน เฮ็ดหยังเป็นแน่บ่ บ่ลูก เอ้ย เอ้ย อิงฟ้าเอ้ย บ่ ว้าย ว้าย ยังง่วงอยู่บ่ลูก หึ ยังง่วงอยู่บ่ ยังง่วงอยู่บ่ บ่ ยังง่วงอยู่บ่ ยังบ่ส่วงบ่เฮ้ย หึ หึ นอนต่อบ่ซะ ขยับ ขยับ ขยับเข้ามาสิ บ่ ได้ 3 เดือนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ลูกสาวป้าจ่อยก็ได้ นอนหากะตื่นพี่น้องเอ้ย ยังบ่ส่วง นอนปั่นไหล่เนาะ หญิงเอ้ย หญิงฟ้าเอ้ย จ๊ะเอ๋ อะจ๊ะเอ๋ ลูก อะจ๊ะเอ๋ อะน้อยน้อยน้อย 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 เฮ็ดหยังนะ บ่มือเฉยบ่นะ บ่ลูก อย่าเอาเข้าเลิกเด้อลูกเด้อ อ้วกได้ อย่าเอาเข้าเลิกเด้อ ได้ยินบ่แม่เว้าฮะ อิงฟ้า อิงฟ้าเอ้ย บ่ลูก มื้อนี้อยากเย็นๆ แน่พี่นะ ลมเย็นๆ แน่มื้อนี้ หรือว่ามันทันได้สวยพี่น้องเนาะ แดดนี่แดด จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง อย่าเอาเข้าเลิกเด้อลูก อ้วกนะ เฮ้ย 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 อิงฟ้าเอ้ย อิงฟ้า อิงฟ้า อิงฟ้าเอ้ย อมยังลูกนะ อิงฟ้าเอ้ย อะจ๊ะเอ๋ ลูกละ อิงฟ้า อิงฟ้าเอ้ย อะจ๊ะเอ๋ อะน้อยน้อยน้อย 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 ไหนลูก อิงเอ้ย อิงเอ้ย ไม่ใช่จะมาอมค่ะเธอลูก บ่ ไม่ใช่คือมาอมค่ะเธอนะ บุดบุดบุดอยู่นะบ่ เอ้ย บ่ เอ้ย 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 อิงฟ้าเอ้ย ช่วงกีตาร์นอนนะบ่ ช่วยกีตาร์นอนนะบ่ ไปนาบ่ ไปหาแม่ตู้บ่ ไปบ่ แม่ตู้บ่มาหาบ่ ไปหาแม่ตู้บ่ ย่างไปบ่
กินยังเฮ้ยนะเฮ้ย
มาแล้วพุ่น
ของก้นกระดอกกระดอกอยู่เฮ้ย
หากะตื่นนอน
อีหล่า
หากะตื่นนอน
เอ้า เอ้า ว่าจังได
หากะตื่นนอน
สบายดีเด้อ
<laughs>
เออ เออ อีหล่าคน
เจ็บเด้ แม่จ่อยว่าสินอนลงใส่หมอน เอาไปตำตะกร้าเบิด
โอ้ย อีหล่าเห็นบ่แม่จ่อยตำตะกร้าบ่
<laughs>
เนาะ เออ โอ้ ม่วนบ่ลูก อยู่ไปสิม่วนบ่
แต่นอนก็ยังนอนในสิท่านั่นนอนก็ได้
เออเหรอ นอนท่านี่เหรอ โอ้ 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 อีหล่ากินข้าวบ่
กินแล้ว
อิ่มแล้วบ่
ไผ เสียงไผมา
มีหยังกินน่ะ
เอ้ยทองขั่วหมู ไอ้สาวคุ้มขั่วซี้นหมู
เฮ้ย อีหล่ากินซี้นหมูบ่ลูกบ่ เฮ้ย เสียงรถไผตด
เสียงรถไผคือเป็นตาย้านแท้ พ่อตู้มา พ่อตู้ก็มา
พ่อตู้มาแล้ว พ่อตู้มาแล้ว ว้าย อาก็ว่าเสียงรถไผจะแม่นี่
ฮะ
อาก็ว่ารถไผวะ
เพิ่นกินข้าวสองคนพี่น้อง เพิ่นน่ะบ่จักเพิ่นไปหัวอีสังแหละ ไปพูดน้ำใส่หน้าเอื้อย
เอ้ย ติอิจฉาเอื้อยหน้าขาวบ่
อีหล่า
เฮ้ย แม่ตู้มา แม่ตู้มา
แม่ตู้มา แม่ตู้มา ใช้ ใช้ ใช้นี่ พวกเอากี่กระโหลกอยู่นี่ ใช้ลูกหล่านี่ ใช้ ใช้ลูกหล่า ป้า มีกระแตบเงินอีกบ่ลูกอันนี้ ว่าถ้าพ่อบุญมาบ่ลูกอันนี้บ่ กระแตบเงินอีกอันนี้บ่ลูกหล่า ใช้นี่น่ะ ใช้นี่ ใช้ ใช้ ใช้
เห็นบ่แม่ตู้น่ะ
คือตู้ก็มา พ่อตู้ก็มา
บ่ได้เหงาเลย
เหงาซะ
ยิ้มเปื่อยๆ อยู่
บ่นางว่าเหงาบ่จักอันนี้ ว่ามาฮอดพ่อบ่จักอันนี้บ่ล่ะ
เห็นบ่แม่ตู้น่ะ เห็น
เห็นบ่แม่ตู้น่ะลูก นั่นใช้ลูกหล่าแม่ตู้น่ะ ตาย วาย วาย ตาย บ่ได้เรื่องอันนี้ หลานน้อยบ่ได้เรื่องอันนี้ บ่ยิ้มบ่ชังอันนี้บ่ลูกบ่
เพิ่งเว้ากินนี้ติ โพดมาเลย
ว่าไปหาแม่ตู้บ่วะ ไปหาแม่ตู้ว่าแม่ตู้บ่มา
แล้ว แล้ว แล้วบัดนี้เนาะ เออ
ใช่เหรอ
สิได้มาจ้าเอเลย
เอ้ย ยิ้มเว้ย ยิ้มเว้ย ดีใจเว้ย
หัวไม่ตู้ลูก หัวไม่ตู้นะ
ว่าละ
หัวหลายตู้ช็อกได้ลูก
แม่ตู้เมื่อยแล้วตินาง
โอ้ย แม่ตู้ตื่นเต้นดีใจ
ตื่นเต้นและดีใจ หลานยิ้มให้ติ
ไว้ล่ะ เอ้ย ตาตื้น อันนี้ไว้ล่ะ ตาตื้น อันนี้ว่าลูกว่า
ย่างไปหาแม่ตู้ไว้ ย่างไปหาแม่ตู้
ย่างมาลูก ย่างมา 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 ย่างมา
แนมหาแม่แซงผู้ แม่ตู้มา
แม่จ่อยผู้ บ่ลูก ไปแม่จ่อยผู้
เอ๊ะ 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 เพิ่นหัวเมื่อคืนนี่จน 5 ทุ่มยังบ่นอน
นั่นว่าจะได้เหงาบ่ล่ะ
มันชินแล้วเหรอ
เออ
วันพระน้อยเอ้ย
เป่าเด้อจักหน่อย เออ ไปเป่าเด้อจักหน่อย
บ่เป่าก็เซาแล้ว ใหญ่แล้วเนาะ
ใหญ่แล้วบ่ลูก ใหญ่เป็นสาวแล้วบ่ลูกหล่ะบ่ นั่นนั่นนั่น ใหญ่เป็นสาวแล้ว
ย่างไว้ ย่าง ย่าง
เออ
ใหญ่เป็นสาวแล้ว แต่ลำอื้อเด้อเดี๋ยวนี้บ่ กระแตกเงินน้อยคักแท้ อันนี้บ่อีหล่ะ เออ
สิได้อยู่บ่เสื้อไทยติ บอกแม่ตู้แม่ อีพ่อว่าขอเข้านำแม่ตู้จักสองสามซอบ บอกแม่ตู้อยู่หั่น
แก้วฉันเนาะนาง
หั่น
ฝากเงินไปพ่อซื้อเสื้อไทยว่ะ
เออ แก้ว แม่จ่อยมีปัญญาแล้วบาดนี้ เฮ็ดแนวใดบาดนี้
แก้ว แม่ตู้บ่แก้มาให้ อยากได้ข้าวแม่ตู้บ่แก้ว อยากได้หลายแก้วเนาะนางเนาะ
อีหล่าได้อยู่ดอกว่ะ แต่ว่าอีมีอีหล่ายังได้ว่ะ
พ่อกับแม่บ่ให้ติ
เออ
ให้แต่อีหล่าได้ว่ะ
แม่เกิดมาจนเฒ่ายังบ่ได้ว่ะ
บ่ได้แล้ว แม่มันหาเงินเป็นอยู่เนาะนางเนาะ
เออ ปัดออกมาเดี๋ยวได้ว่ามีรถว่ะ
ดีใจบ่ล่ะ
ยังลูก
ยัง พอแต่ปล่อยแงกๆ ไปใส่เข่าเขาโลด ถุงแม่นอีกได้ของหา ไล่ฉัน
เว้ยมีเจ้า เห็นบ่ สาวพาบอกชวนไปขายไปตี้นะ
เออ แนะนำไปขายแล้วติ
ขายบ่ล่ะ
เนาะว่ะ
ขายว่าอีมีจอยนะลูก เอ้ย บ่นาง บ่ ตาคุณค่าคุณแทนบ่ชูนี่บ่
ขายเนาะ ขายเนาะว่ะ
มีแต่ชวนขายได้เพิ่น
คุณจ้างเลย
มีแต่ชวนขายดอกฉลาดนะ บ่ได้เรื่องดอก
ใช่ลูก
บ่ล่ะ อีหล่าก็จะขายคือกันอันนี้ เออว่ะ
ค่าเลี้ยงบ่ลูก ค่าเลี้ยงบ่
ไปตู้ผู้เลี้ยงให้ไปเนาะ สิเลี้ยง
มีตู้ว่า
จะได้กระปอยเด้ติ
มีตู้ว่าให้ตัวไปเลี้ยงเลย
เกี่ยวแล้วพอแห้งเลยจะได้กระปอยแล้วบาดนี้
แล้ว แล้วคักแล้วบ่แม่บาดนี้
แล้วคัก ยังสองสามก๊กนั่นแม่นทำมื้ออื่นเนาะ
มันซ้ำมื้ออื่นเด้ ออกใหม่เนาะ
ออกใหม่
แดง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 อยู่วัดถูมื้อนี้
เออ พูนแล้ว
มื้อวานนี่ก็แดงแดงอยู่วัดพุ้นได้แดงๆ อะ
เก็บสาดอยู่ เพิ่นฮ้อง เห็นสองคนนี่ไง
นี่ชู้นะ
ว่าอีหล่า อีหล่าจะได้ก็เห็นแดงๆ บ่ลูกบ่ ฮะ แดงแดงแดง ลำคันแดงบ่ลูก
เอ้ย
คนน้อยไม่ใช่งามแท้บ่นี่ คนน้อยไม่ใช่นี่
คนน้อยมาได้ใช่
มีตัวไปใช่น่ะดิ มีตัวไปใช่น่ะ
ลงวัดบ่แถวนี้
เอา เมื่อวานนี่
แวะไปเอาต้นเด้ ต้นอยู่วัดเด้ มีตัวไปใช่ เมือเฮือนกัน เพื่อนเฮือนใช่แล้วอะ ชิโน่พวกเราอะ
เราชิโน่ เฮือนชิโน่เลย เฮาสิได้เฮือนอยู่บ้าน
ชิโน่พวกเราอะ
แม่เมือนี่ก็มาแต่ชิโน่แล้ว
เอ้ย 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 เอ้ย
ว่าน่ะ บ่อยากใช้ลูกใช้นี่ เอ้ย จะให้หมู่ใช้อันนี้ ให้หมู่ใช้อันนี้ โดยจะไปนำแม่จ้อยไปให้
อู้หาแม่ตู้ผู้แม่ตู้อุ้มแน่ แม่อุ้มหมดคืน คืนนี้กะ
ຫົວໄດ້ເອີຍ.
ແມ່ໃຜແມ່ມັນເນາະນາງ.
ແພງເດ້.
ແມ່ໃຜແມ່ມັນ ເອົ້າ ພວກໄປເຫັນປະຕູບາດນີ້ບໍ່
ອ້າວ ພໍ່ຕູ້ບໍ່ ພໍ່ຕູ້ຢາກກິນນ້ຳ.
ພໍ່ຕູ້ຊິຂະໂມຍຫຍັງເດ້
ຕູ້ເຢັນວາສະໜາບາດນີ້.
ມີແຕ່ນ້ຳ.
ມີນ້ຳສັກບໍ່ນະ.
ມີແຕ່ນ້ຳຕູ້ເຢັນກະ.
ຕູ້ເຢັນບໍ່ລະ.
ອີພໍ່ບໍ່ຢູ່ ມີແຕ່ນ້ຳ.
ພໍ່ຕູ້ເອົາຫຍັງ ພໍ່ຕູ້ເອົາຫຍັງ.
ກິນບໍ່ນ້ຳນະ.
ກິນນ້ຳບໍ່ ເອົາແມ່ນ້ຳພໍ່ຕູ້ໄປ ໄປວ່າໄປ. ໃຫ້ພໍ່ຕູ້ບໍ່ ອັນນີ້ຄືແທ້ຊູ ຄືແທ້ ຄືແທ້ນີ້ຕິບໍ່ນາງບໍ່.
ເອີຍ ໃສ່ລູກໃສ່
ໃສ່
ພີ້ທາງພີ້ແຈ້ງເນາະ.
ແນມຫາອີແມ່ຈ່ອຍຢູ່ເລີຍ ຕາຍ ຄົນເຮົານີ້ໄປທູ ຮະ ງວກໄປທາງໃດຖືວ່ານີ້ ງວກໄປທາງໃດແມ່ຈ່ອຍບາດນີ້.
ສອງຄົນເຮັດຫຍັງວະ?
ນັ່ງຢູ່.
ຮະ ແລ້ວສາວໂຕສອງຄົນໄດ໋ ມີແຕ່ມາຢ່າສາວຫຍອກກະຫົວ ເຂົ້າໄປກະບໍ່ນອນອີກ.
ວ່ານະ.
ແນມເບິ່ງຊ່າງກະຫົວ ແນມ
ແມ່ວ່າແຕ່ອີນາງນະມັນເຫງົາ ຂາພໍ່ມັນໄປ ມັນບໍ່ຢູ່ຫົວບໍ່ຍິ້ມຫົວເລີຍ.
ບໍ່ ຊ່ວງແລກໆນະເຫງົາຢູ່ ເພາະວ່າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຄຸຍເດ້. ໂທມາບັດນອນ ພໍໂທມາກາງເວັນກະນອນ ໂທມາກາງຄືນໂຕກະນອນບາດນີ້.
ຄົນນ້ອຍໆກະຈັກພໍ່ໄດ້ຄືອີກ ຄົນນ້ອຍ
ບັດເພິ່ນໄດ້ຄຸຍໂລດ ຈະແອກຈະແອກເດ້.
ງາມຕິບໍ່ນະ.
ວາງກະໄຫ້ມື້ນະ.
ນັ້ນ ໄຫ້ບໍ່ ໄຫ້ບໍ່ ໄປປະບໍ່ລູກ.
ເຮີ້ຍບໍ່ ເອີ ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍບໍ່ ເຮີ້ຍ ບໍ່ ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍບໍ່.
ຄົນນ້ອຍໆກໍໄຫ້ເປັນ ເອີຍ ບໍ່ນາງບໍ່.
ເຂດຕະຕັນ.
ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ
ຄົນນ້ອຍໆກໍໄຫ້ເປັນ ອັນນີ້ ເອີ ບໍ່ລູກບໍ່ ໂອ້ຍ ປາກເອົາ
ໃສ ເຫັນປະຕູບໍ່ ປະຕູບໍ່.
ໃສ
ໃສລູກ ໃສ
ຫາປະຕູບໍ່.
ໃສແມ່ຕູ້ນະລູກ.
ຍ່າງຫາແມ່ຕູ້ໄປ ຍ່າງຫາ
ຕູ້ຊິມາເລື້ອຍຢູ່ດອກ ວ່ານີ້ມີ
ຈົກກົບໄດ້ລະ ກົບຕົວໜຶ່ງມື້ນີ້ກໍໄດ້ ມືຂຽວແລ້ວແມ່ຕູ້ນີ້ນະ.
ຈົນເຫຼື້ອມຕິ
ຈົນເຫຼື້ອມມາກໆພຸ້ນແຫຼະເຈົ້າ <laughs> ເນາະນາງເນາະ. ເອີຍ ມື້ອື່ນກໍຜືໝົດມື້ເນາະນາງ. ມື້ອື່ນກໍຜືໝົດມື້ ມື້ອື່ນແມ່ຕູ້.
ໃຫ້ລູກ
ໃສ ໃສລູກຫຼ້າ ໃສ ເອີ ໃຫ້ໄປຊັກ ໃຫ້ໄປຊັກ ເບັ່ງ ເບັ່ງອຶ
ເອົາແມ່ນເບັ່ງອຶຈ້າ
ເບັ່ງອຶໄດ້ອັນນີ້ນະ ເບິ່ງຄັກແທ້
ບໍ່ ເບັ່ງອຶ ແມ່ນຍັງອັນນີ້
ແມ່ນໄປຈັກອັນນີ້
ເບັ່ງອຶໄດ້ ເບັ່ງອຶໄດ້ອັນນີ້ເນາະ
ເບັ່ງອຶອັນນີ້
ອຶໄດ້
ໃສ
ແມ່ນບໍ່
ໃສລະ ໃສ
ອຶບໍ່ລູກບໍ່
ໃສ
ໂອ້ ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ
ຮຽບຮ້ອຍ
ຮຽບຮ້ອຍ ຮຽບຮ້ອຍ ຮຽບຮ້ອຍ.
ຫາ ດຽວເທິງພຸ້ນ ດຽວເທິງພຸ້ນ
ໃສລູກ
ໃສ
ອີງເອີຍ
ອີງຟ້າບໍ່ນະ ອີງຟ້ານ້ອຍບໍ່ລະ
ເບິ່ງຫຍັງ ເບິ່ງຫຍັງ ເຮັດຕາ
ເອີຍ ຍິ້ມ
ຕື່ນເດ້
คืนนะ หมูแก้มเพิ่นคืนนะ
ไอ้ตู้ว่าสิเอาเขียดแอกมาต่อยปากหลายเทื่ออยู่ อันให้หลานปากเป็น จับมาบ่ได้ก็ปล่อย บ่กล้าเพิ่นน่ะ
บ่กล้าปล่อยปากมัน
จะมาแท้
คนเกลี้ยงอยู่แล้วเลยเนาะ
ปากเกลี้ยง
นี่แต่เราเป็นอยู่บ่ได้
ที่เลยต้องคาดอีกบ่
นี่ก็อึดจังเนาะ น้ำหนองเนาะ เด็ดน้องตุ๊
ใหญ่แล้วมันเลยแล้วเนาะนาง
ยาเลยเนาะนางเนาะ
เอ้ย แต่นี่ก็โอ้ย ช้ำชี
เอ้ย บ่อีหล่ะ
เด็กน้อยยังบ่ได้ปากหรอก
เนาะ
เอ้ย เดี๋ยวชั่วเป็นโพดอ่ะเนาะ
โอ้ ให้หมู่ชัก ให้หมู่
ใส่ เบิ่งช่างอ่ะ
เบิ่งช่างลูกน่ะ
มีหยัง มีหยัง
บ่อีหล่ะ
หยัง เอาบุญตุ้ยกินฮอดใจสิขาดแล้วเจ้า เอาบุญตุ้ยกินฮอดใจสิขาดแล้วเจ้า ส่งไปยั่วเลยเนาะ ส่งไปยั่วพ่อบุญตุ้ยตลอด
เออ เออ บ่ลูกบ่
เบิ่งหยัง เบิ่งแสงแดดนะ
เบิ่งเงา
เบิ่งอื้อซั่นนะ
เห็นแสงแดดมันเหลือบนี่
เพิ่นเห็นมันเทิงเพิ่นนะ มันเหลือบได้
งามบ่ งาม
ตาเพิ่นได้
งามบ่
งามบ่ล่ะ
จะเบ่งอื้อนะ เพิ่นสิกำกำปั้นสองข้างแอดๆ ดอก
บ่ล่ะ เออ บ่ลูกบ่ คนน้อยๆ ก็อื้อเป็นบ่ลูกบ่ ใส่ละใส่ ใส่ละใส่
ใส่
เดี๋ยวหาพุ่นหาพี่อยู่
เอ้ย เดี๋ยวหาหยังนี่
บ่นะ
หาแม่ตู้บ่
บ่
เดี๋ยวหาตู้บ่
บ่ บ่
ใส่ลูกใส่
เดี๋ยวไปทางใหม่
นะ
มีแต่อื้อกับอื้อบ่ลูกบ่ มีแต่อื้อกับอื้อบ่ลูกบ่ อื้อว่ะ เอ้ย มีแต่อื้อกับอื้ออีนาง
แม่ป้าบัวบ่ได้มาแว่ได้บ่ ไปนาได้บ่
อยู่หลังเกี่ยวข้าวแล้วจ้ะ
ดีแล้ว
ฮะ
อยู่ว่าดีแล้ว
อ๋อ ไปเนาะ เดี๋ยวเราไปเนาะ ไปเรียน
ไปว่าดีแล้วนี่ มันสิไปมื้อนี้ก็
จำนั่นก็ใส่ผ้าได้ไว้ท้องได้ไป สมาสิเฮาสิไปนำว่ะ ไปนำโตว่ะ
ไปที่ท่านเราแด้ ตอนเป็นคนนั่งกินนำกัน
เนาะ มามื้อนั้นก็ถามอยู่ บ่ตื่นมาว่ายายอ้วนฮ้องใจตกใจเบิด
เอานั่งคุยกันอยู่เนาะ
ช่วงเราขึ้นไปจักเนาะ
แบบมันขึ้นแล้วก็แบบทีเดียวเลยแหละ เพราะว่าเราน่ะเป็นออดๆ แอดอยู่แล้ว แล้วบัดนี้แหละ เราก็บ่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็ย่างไปย่างมาเนาะ เฮาบ่คิดว่ามันสิไวขนาดนี้
ใช้ลูกใช้
เวลาซุเฮากินส้มกินเมี่ยง ลาวยังแซวกินนำซุเฮาอยู่ เฮาเว้าลาวเลย เออ กิน กินแล้วก็เดี๋ยวเพิ่นสิได้ไปปัวอยู่กรุงเทพฯ แล้วก็หัว
เฮ้ย พี้ลูกพี้
เวลาเฮา
แม่มาหาพ่อตู้พี้
แล้วก็แบบ โอ้ กูอยากกินนำสูได้สู หยังซี่นะ
ไส
มื้อนั้นลาวก็แซวเฮาอยู่เนาะ
ไสล่ะ
พ่อตู้อุ้มบ่
เอาไปนำตู้บ่
อุ้มก็บ่คือเก่าเนี่ย
ทางนั้น
ไสล่ะ ไส
สิดมมันเบิดนี่
หั่น ดมมันเบิดว่ะ นั่น อาทองดมมันเบิดโลดว่ะ ดมมันเบิดโลดแก้มน้อยนี่ว่ะ นั่นหน่อยล่ะว่ะ อันยัง อันยังกันนะ อันยังจ้าลูกหลานมา อันยังจ้ามา เอ้ย สะปอยได้ลูกหลาน
โอ้ย สะปอยเป็นคือหยังนี่
สะปอยเป็นแท้ตัวนี้ โอ้ย สะปอยเป็นแท้ลูกหลาน
ออยเป็นว่าเพิ่นแน่น่ะ
ตายาวนี่คนตอแหล
คนตาแล คนตอแหลว่ะ ฟังแน่ อาทองว่าคนตอแหลว่ะ คนกันตายาวว่ะ บ่ลูก บ่ คนตอแหลได้ชื่อแม่จ่อยอยู่บ่ อ้าย อยู่บ่บุญอยู่บ่ <laughs> บ่ลูกบ่ บ่ลูกบ่ วาสนาเอ้ย ไปนอนนำแม่ตู้นี่บ่ บ่ฮ้อนแดดไปจักบ่ลูกหลานบ่ บ่ลูกหลานบ่ ฮ้อนแดด อ่ะ แก้มดำกับแม่ตู้อ่ะ
อุ้ย อุ้ย ขาวขึ้นมาทันทีเลย
แม่ตู้แก้มดำติ
ถ้าเพิ่นไปอยู่ใกล้น้องยูริเพิ่นดำติ
ก็น้องยูริงาม
เบิ่ง บางทีก็ขาว บางทีก็นั่นน่ะ บัดตื่นมามื้อเช้า บางทีก็หน้าขาวขาว
ใส่ล่ะ ใส่
มันเบ่งน่ะ
ใส่ล่ะ จะฮ้าย
ใส่ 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 ใส่
ฮ้ายบ่ลูกบ่
โอ้ คนงาม
ทะเลบ้านนาจ้ะลูก
เอ๊ะ เอ๊ะ ติ
ทะเลบ้านนาบ่ลูกหลานบ่
นอนแน่ พอเล่น
ประธานมืดบ่ พ่อ
สะปอยแท้ลูกหลาน
บ่ ลูกก็สิขาวได้จังได๋ แต่พ่อยังพลานมืด บ่
พ่อพลานมืด แม่พลานมืด โอ้ย สะปอยแท้ลูกหลานน้อย
เด้ เด้
ให้พ่อตู้นะลูก
ให้พ่อตู้นะ ให้พ่อตู้อุ้มบ่ พ่อตู้นั่งไกลกว่านี้เฮ้ย
ใส่บ่ ใส่ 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 ว้าย
ฮะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนะ
เข้าใส่ถุง
อ๋อ
ว้าย
เฮ้ยนะ
ว้าย
อ๋อ เดี๋ยวมันใช่เฮ้ยนะ
นั่น
เพิ่น
เดี๋ยว เดี๋ยว
แดดมันส่องเลย
แดดมันส่อง เพิ่นหาแดดส่องเด้
ใช่นะ
ว่า ใส่ล่ะ ใส่ ใส่ลูก ใส่ ตาดำงามแท้สูนี่บ่ ตาดำน้อยงามแท้สูนี่บ่
ใช่นะ
ใส่ลูก
ใส่ลูก ใส่ลูก ใส่ วาสนาอิงฮะ อันนี้บ่ลูกบ่
ยิ้มบ่หัวบ่ยัง
ยิ้มบ่หัวบ่จังเลยเลย บ่ลูกหลานบ่
อีหล่าฮ้อน อยากเบิ่งแม่หันพัดลมมาให้
ฮ้อนบ่ลูกบ่ อีหล่าฮ้อนบ่ โอ้ย แต่กับบ่ลูกบ่ โดนแสดงบ่ลูกบ่
เมื่อคืนนี่หัวเบิดคืนเลย
บ่น่ะ คืนพ่อสิมาบ่ลูกบ่
ไม่หยอก อย่าหยอก อย่าหยอก หยอก
ดึงบ่เอ้ย ไอ้
นี่ นี่ สาวๆ หยอก
เอ้ย ใส่ล่ะ
จักสิเบิ่งไผดอกว่ะ
เบิ่งไผบาดนี้ จักเบิ่งไผบาดนี้ เบิ่งพ่อตู้ จักเบิ่งแม่ตู้บาดนี้
บ่
แนมหาแม่ที่น่ะแน่ แนมหาแม่
หาแม่เพิ่นพุ้นน่ะ
อู้ ว่าเฮ้ย
มาเอ้ย เบิ่ง
แน่ นั่น นั่น
นั่น นั่น ฮ้ายบ่ซะ ฮ้ายบ่ซะ ฮ้ายพ่อตู้บ่ซะ ฮ้ายพ่อตู้บ่ซะลูก
โอ้ย
เฮ้ย ประตูบ่จะรู้ล่ะ อู้ อีนางอยากนอนบ่ลูกบ่ อีหล่า
นอนซักหากะตื่นเมื่อกี้นี้
บ่าวบ่ได้มาดิ มาแต่คืนนี่ฮะ
เฮ้อ เราบ่าวบ่ได้มา มาหลายมื้อแล้ว
เพื่อรถมาอยู่ใส่คืน
มาก็มาขี่มาได้เนาะ อ๋อ มันจะขี่มาเห็นไหม
เฮ้ย
จึงหนึ่งจึง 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 จึงหนึ่งจึง
แนมหาไผลูกนะ นี่พ่อตู้อยู่นี่
ใส่ หาหยัง
มันเงาแดดเลย
เงาแดดเทิง
โอ้ เดี๋ยวหันเดี๋ยวนี้นี่
แนมมึงใหญ่มุมบ่หลังคา
พุ้น บ่ใหญ่ อีหล่าใหญ่ไว้อีหล่า
แดดส่อง
เด้อ เออ
อีหล่าใหญ่หาเงินมาติดฝ้าเด้อ จะบ่เห็นใยมุมเด้อ
จะบ่เห็นใยมุมเด้อลูกเด้อ
เฮ้ย
ลูกหล่าเด้อ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ตาดำแท้ชู ตาแท้ชู คือกักแท้ชู ดุแท้ชู คนดุได้ชูเอ้ย
ดุบ่ แม่นอยู่บ่ คนดุอันนี้นะ บ่
คือกักแท้ ดุแท้ ไอ้ ไว้ละ ฮะ คนดุ
ขี้อูกับสาวผ้านี่นะ
ดุขี้อูว่ะ ประตูว่ะ
กระแตกมันหน่อยแท้ บ่ลูกหล่า กระแตกมันหน่อย แม่จ่อยไปใช่แท้ แม่จ่อยอยากกระแตกมันหน่อยนี่
มันติดกับเสื้อ
อันนี้นะ
นั่นเลย พ่อเพิ่นมาสิตัดออกอยู่
ตัดมันยัง ใช้เงินเนาะนางเนาะ
ใส่บังนมเนาะ
บังนมบ่ดม บังนมนะบ่ดม มันบ่ดม จึงหนึ่งจึง จึงหนึ่งจึงบ่ละ
ใส่บังนมเนาะน่ะนะ
เอาอุ้มมา อุ้มมา
ใส่บังนมพายเนาะ
เอาอุ้มมา เอา เจ้าหัวไปจัก
เจ้าหัวจักติ
ตู้อุ้มมันฮ้อนเนาะ
เอาเถอะ เฮ้ย เฮ้ย
ไว้ล่ะ เอาแก้มเพียงกันกับประตูอะ แก้มเพียงกันกับประตูกัน กับประตูกับหลังมือกันนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไว้ล่ะ
ให้ดอก
เฮ้ย
ให้ล่ะ
เดี๋ยวหาไผบัดนี้
ให้ล่ะ เดี๋ยวหาไผบัดนี้ เดี๋ยวหาไผดูบัดนี้ เจ้าจะให้บ่ โอ้ย เจ้าให้
เอา
ให้ยังลูกอะไร เจ้าให้ยัง
เออ
โดย ดีใจบ่
บ่
ดีใจบ่
ร้องไห้ติ
เฮ้ย ใช่
ใช่ล่ะ
คึมแท้เลยนี่
คึมแท้ลูก
บ่
อยากไปแล้วอีแม่จ่อยนะ เออว่ะ อีแม่จ่อย โอ้ มึง
ไปตู้กับพ่อตู้มารับไปนาจักนี่บ่
เนาะ
ไปนาบ่ล่ะ
ไปบ่
ไปบ่
ไปนำตู้
เนาะ เอ้ย อื่นไปตู้ปั่นข้าว สิบ่ได้ข้าวได้ ไปเด้อ ไปเบิ่งเด้อ ไปเด้อ เด้อ ไปตู้ลักเอาเชือกมันบ่เด้อ ไปบ่ได้ บ่เห็นคือก่อนนี้ได้หา เด้ออีหล่าเด้อ มีตู้สิปั่นข้าวมื้ออื่นเด้อ
ไปเอาพูดบ่
เอาพูดเด้อ บ่ได้เด้อ เด้อหล่าเด้อ เด้อ
เฮ้ย
ไปหลายคนก็ได้หลายพูดได้เด้อหล่าเด้อ
เอ้ย แล้วบาดนี้
เท่าไหร่มันสิชวนขายข้าวหมู่ที่สอง ขายเด้อแม่เด้อ เออ เสียจักชอบว่ะ
เอ้ย บ่ พ่อจะไปเกี่ยวข้าวซุมื้อได้ซะเนาะ
เท่าไหร่
ใช่
ใช่ดอก
เอาท่องมาบ่เนาะ เจ้าหล่าได้บ่
ใช่ ใช่ แนมหาแม่บ่
หาแม่จ้อย ของแม่จะไปนำแม่บ่ คนกลับไปนำแม่ได้ แม่ไปแม่มันนี่ดอกเนาะ ทางเป็นนี่ดอก
เฮ้ย
แม่ไปแม่มันนี่ดอกเอ้ย ติดไผแม่ไปแม่มัน โอ้ย
สิบ่ให้ติดได้ใด กลางเว็นก็อยู่ กลางคืนก็อยู่
บ่ได้
จนบ่ได้ไปสิได้
เออ ไปนี่แม่ไปเบิ่งกวางจุ
เอ้ย
เฮ้ยล่ะ
แม่บ่อยู่นี่ก็บ่ได้นอนอีกได้
บ่นะ
ย่างไปซะ
อ่ะ ย่างไปซะ ย่างไปเลยแม่จ่อยซะลูก
เอ้ย
โอ้
ยากบ่นี่ ยากบ่นะ เออ ฮะ ฮะ บ่ ใช้เดียวยังน่ะ
เดียวใช้ลูก
เห็นแจ้งนั่นได้น่ะ
ประตูเด้ ประตูมันแดดส่อง เปิดหน้าต่าง
ใช้ลูกล่ะ
บ่
ใช้ลูก
เอ้ย แดงหมดทั้งนั้น ฮะ ฮะ ใช้
ใช้ลูก แงนคักแท้ลูกล่ะ แงนคอเด้อลูก
อิงฟ้าเอ้ย
เดี๋ยวแม่ นี่
พี่ พี่ มาพี่ลูก
อิงฟ้าเอ้ยว่ะ ให้เอิ้น
เสียงแนมคักแนมแน่แท้ลูก
ยังอะไรบ่นะ
เออ ใหญ่ไว้ลูกหล่ะ เอาเงินมาติดผ้าเด้อ มันจะบ่เห็นใหญ่งุมเด้อลูกเด้อ เด้อ อีหล่าแต่เงินงามเด้อลูกเด้อ เด้อ ใหญ่ไว้เด้อลูกเด้อ
ไปหาเงิน
หาเงินเด้อลูกเด้อ มาให้แม่ตู้พร้อมเด้อลูกเด้อ โอ้ย ต้องได้หลายได้อแม่ตู้ เออ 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 ว่ะ เออ เออ บ่ดูบ่
บ่จมน้ำตู้บ่
เออ บ่ดูบ่ แต่เออกับเออ บ่ดูหล่ะบ่ ในไวได้นี่ ไปหาเงินเก่งได้นี่ อิงฟ้านี่ เอ้ย น่ารักเนาะ ถ้าจับมือแม่ตู้แน่นแท้ลูกหลาน ตู้สิเมือปะก็ ตู้เมือปะก็ ตู้เมือปะก็ ตู้เมือปะก็
เอ้ย
เอ้ย เอ้ย
ใช่ละ
บ่ เก่งเด้ลูกหลานบ่ คนเก่งเด้ลูก
เบิ่งคักแท้
เบิ่งคักแท้ คนอยู่ไปนี่แม่จ่อยนะ โอ้ย สิแม่นได้ว่ะ เอ้ย บ่ดูบ่
มาแม่บ่ ลิ้นนำพ่อตู้แม่ตู้แน่
เนาะ จะได้แม่ตู้บ่มาเด้นี่ บ่มาลิ้นนำไปสั่ง ให้แม่ตู้ซัก ให้แม่ตู้ซักนี่ลูกหลานบ่ จึ้งจึ้งจึ้งบ่ลูกหลานบ่ เฮ้ย คนเก่งว่ะ มันสิให้ซักเนาะนางเนาะ คน เอ้ย คนจื่อแม่แหละ คนอยากไปนำแม่จ่อย บ่ลูกหลาน คอคือแดงแท้ลูก บ่ล่ะ คอคือแดงแท้ งอคุณงอคุณแดง
แนวนั้นแหละ
ติ
เดี๋ยวหาหยังอันนี้
เดี๋ยวงอคุณงอขี้อยู่บ่ลูกหลานบ่
เดี๋ยวหาหยัง
เดี๋ยวหาหยังลูกนี่บ่ คนตางามแท้จูนี่บ่
ขอโทษก็สิให้
เอ้ย
ขอโทษ
จำออยได้อยู่เว้ย คนอีกไปนำแม่จ่อยเฮ็ดจำออยได้
บ่
บ่ล่ะ เอ้ย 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 เอิ้นฉลามมานอนไปซะไป
เอ้ย
ฉลามมานอนอู่ไปซะ
เอ้ย เอ้ย อยากไปนำบ่น่ะ
เอิ้นหลาไป
ไผ
หลาเอ้ย มานอนอู่เด้อหลาเอ้ย ซะไปเอิ้นหลาไป
ไผ
ไป เอิ้นหลาเด้อ
ไปได้เนาะ
เออ เอิ้นฉลาเด้อ ลูกหลาเด้อ นอนอู่เด้อลูกเด้อ นอนเฮียกันกับหลาเด้อ
ไผ
ไผลูกหลาไผ
เฮ้ย
เฮ้ย ไผลูกหลาไผ ไผ มันก็บ่ลูกบ่ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
บ่
คุยนำพ่อตู้บ่
คุยนำพ่อตู้บ่ลูกหล่า
บ่ ลาวมาซุมื้อบ่
เอ้ย ลาวสิมาอยู่ดอก บัดนี้ลาวแล้วเกี่ยวข้าวไอ้นาง
บอกลาว บอกลาวโลด ตู้เอ้ย มาซุมื้อเลยซะ บัดพอเฮามาแต่เทพก็มาต้อนเด้อซะ ของมากินของไทยซะ จักสิได้หยังแหละ นั่นน่ะ
ได้หยังก็ได้เด้อเนาะนางเนาะ เอ้ย บ่อีหล่า บ่ อีพ่อบุญโตสิมาได้บ่ลูกบ่
ยังอยู่
เอิ้นหาเด้อ เอิ้นหาอีพ่อบุญเด้อ ให้มันมาเด้อ เอิ้นใส่หมู่หนึ่งเด้อ หลงทางบ่ อีพ่อบุญนี่สิดอกเด้อ นานมาแท้ดอกเด้อ เออ บ่ดุ
ไผ เอ้ย
ให้อยากไปนะ
บ่อีหล่า
โอเคค่ะ แม่สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อน ชาสิอุ้มลูกสาวก่อน อยากมานำแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี สบายดี
สบายดีแม่ตู้
สบายดี
โดย
โอ้ย